วันนี้เป็นวัน จันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปดนะครับเรามาสังเกตรถ Taxi กันนะวันนี้มาดูนี่ครับตรงสนามบินสุวรรณภูมินะครับเดี๋ยวก็ต้องกั้นไม้กระดกนะครับตอนนี้ก็ผ่านเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า นี่เลยรถ รอกันเหงาเลยฮะตอนนี้ เราไปดูด้วยว่าเอ๊ะทำไม ไม่มีใครขึ้นเลย Taxi ตอนนี้เปิดกันบานนะฮะ จะลองไปดูดูว่า ทำไมเปิดกันนั่งกัน เนี่ย Taxi แต่ไปดูว่า ไอ้ Taxi เนี่ย Taxi รุ่นเก่านะครับตอนนี้ ก็ ไม่ค่อยมีใครขึ้นนะฮะตอนนี้ เนี่ยฮะ อันนี้คือ Taxi เขียวเหลืองนะครับตอนนี้นั่งเหงาเลย นะครับคนผู้โดยสารไม่ค่อยมี อันนี้ก็จะมี Taxi มิเตอร์ นี่โดนสตาร์ทที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ Taxi มิเตอร์ วี ไอ พี เป็น กลับกันตอนนี้นะครับมาดู นั่งรอกันเหงาแล้วตอนนี้รถบานเลย กลับกันครับตอนนี้มาดู Taxi แกร็บบ้างฮะ ตอนนี้ โอ้โห แกร็บนี่รอกันแน่น แน่นเลย คือมันต่างกันฟ้ากับเหวตอนนี้เลย แท็กซี่ก็มาวิ่งผ่านแกร็บหมดตอนนี้นะครับเพราะว่าน่าจะได้งานเยอะกว่าจะโดนหักเยอะนิดนึงแต่ว่า ฝั่งนี้ด้วยนะครับเนี่ย แทบจะไม่มีงานเลยนะครับน้อยน่าจะรอน่าจะรอนานดูจากทรงนะครับ ดูคนแทบไม่ไปนะเพราะ ก็ เห็นเห็นกันอยู่นะ เรื่องของ การที่มีปัญหาเรื่องการบริการนะครับเรื่องกระเป๋าเรื่องการชาร์จต่างๆแต่ว่าทางนี้ แกร็บเนี่ย มันผ่านแอปใช่ไหมครับแล้วมันก็เป๊ะทุกเรื่องไม่เป็นเรื่องการกดมิเตอร์เรื่องราคานะครับ เรื่องการบริการนะครับ นี่ครับ แกร็บ ก็ลองไปดูลอนดอน Taxi ตอนนี้มีลอนดอน Taxi ด้วยฮะตอนนี้ก็มีรถไฟฟ้าอีกส่วนหนึ่ง นี่มาว่ากันด้วยเรื่อง Taxi สนามบินเลยฮะนี่นี่แกร็บเห็นไหมฮะ รถมาตลอดนะแท็กซี่เห็นไหม ก็มาวิ่งกับ Grab เป็นหลักเพราะคิดว่า ถึงจะโดนหักค่าใช้จ่ายแต่ก็ได้งานตลอดนะครับ วิ่งวนกลับมา นี่คันหนึ่งคันสองนะครับ วิ่งกันตลอดนะครับรับตลอด กับฝั่งนี้เหงาเลยต้องเหงาเลย เหงานะครับ เนี่ยความแตกต่าง การวิ่งผ่านแอปนะครับ ส่วนนี้ก็ ก็ค่อนข้างจะรอผลการดูนะฮะนี่เป็น Taxi วี ไอ พี ก็เหมือนจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ฮะนี่ ก็ต้องโดนชาร์จ ที่ วี ไอ พี เนี่ยชาร์จมานะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดนะครับวันนี้ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็น ลอนดอนแท็กซี่ นะครับ อันนี้ก็ ทรงดูดีนะครับอันนี้ แต่ก็เหมือนจะไม่ค่อยได้งานเท่าไหร่นะอันนี้ โอเค นะครับถ้าเรื่องของ การบริการของเรานะครับปรับเปลี่ยน การบริการคุณภาพมาตรฐานราคากดมิเตอร์ตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ไม่โกงแล้วก็เปิดสุภาพปลอดภัยนะครับ ก็น่าจะดีนะครับแต่ในปัญหาที่ผ่านมาคือเรื่องของ เรามีความรู้สึกไม่มั่นใจ นะครับในเรื่องของ การบริการเราก็เลยมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับตอนนี้เราคงจะต้อง เป็นปัญหาภาวะเร่งด่วนเนื่องจากว่า มันเป็นประตูด่านแรกของการบริการของประเทศไทยนะครับ ไปดูอีกทีนะครับตอนนี้ ขอเปิดท้ายสำหรับรับของได้นะครับ แต่ที่น่าแปลกใจนะตอนนี้นะครับ Taxi วี ไอ พี ของ ไปเลยครับ อี วี Society ไปมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ครับ เห็นความแตกต่างไหมฮะเรื่องการบริการ นี้ของ Grab คิวรอบึมนะฮะตอนนี้ผู้โดยสารรอกันเพียบ ต่างกันนะอันนี้ผู้โดยสารรอ Taxi ฝั่งนี้ผู้ Taxi รอผู้โดยสาร สถานที่เดียวกันนะแค่เสากั้นกลาง การบริการเปลี่ยนไปยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับ ลูกค้าก็ ออนไลน์เป็นหมดแล้วนะตอนนี้ถ้าไม่ปรับปรุงนะว่ารถตู้นี้ก็จะยอมวิ่งผ่านแอปต่างๆนะครับ ไปในเงื่อนไขที่ ไม่ได้ผิดปกตินะครับ ทุกคนรับได้หมด win-win ทุกฝ่ายนะครับ เรื่อง ค่าโดยสารกดมิเตอร์ service charge ต่างๆทุกคนรู้หมดนะครับ นี่จุด A กับจุด B ครับตอนนี้ Taxi ไฟดำมารับ นี่ดูครับผู้โดยสารเยอะขนาดไหนรอรถ Taxi ทั้งหมดตอนนี้นะครับ ถ้าวิ่งผ่านแอปนะครับ ลองดูครับตอนนี้ เป็นวิธีการหนึ่งจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นก็มีบริการนะครับ พวกกระเป๋ามีคนยกกระเป๋าขึ้นให้แล้วก็ไม่มีการชาร์จ ค่ากระเป๋าไม่มีไซส์นะครับเพราะว่า ของฝั่งน่าจะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้ ก็มีปัญหาเรื่องรถ เดี๋ยวรอละ นี่กดผ่านแอป จะเป็นต่างชาตินะครับที่สังเกตนะครับตอนนี้ที่รอแอปนะครับ ก็
ถูกต้องขอขอโทษครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็นลูกได้เลยนะโมนะ